บริษัท Blue Origin ได้รับเลือกจาก nasa ให้ทำงานต่อไปในการสร้างยานลงจอดบนดวงจันทร์ สำหรับภารกิจอาร์เทมิส สัญญามีมูลค่า 3,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ Blue Origin ร่วมกับพันธมิตรอย่าง Lockheed Martin Draper Boeing Astrobotic Honeybee Robotics จะออกแบบพัฒนาทดสอบ และตรวจสอบยานลงจอด Blue Moon เพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดของ nasa สำหรับการสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์ สัญญาดังกล่าวรวมถึงภารกิจการสาธิต การเดินทางไปยังดวงจันทร์แบบไร้มนุษย์ ก่อนที่จะมีภารกิจพร้อมมนุษย์บนยานอาร์เทมิส 5 ในปี 2029 ยานลงจอดของ Blue Origin จะถูกใช้เพื่อขนส่งนักบินอวกาศจากสถานีอวกาศ Lunar Gateway ไปยังบริเวณขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ เพื่อทำกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์และการสำรวจ การตัดสินใจของ nasa ในการเลือกบริษัทแห่งที่ 2 คือ Blue Origin ร่วมกับ SpaceX มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มการแข่งขัน ลดต้นทุน และรับประกันภารกิจการส่งยานลงจอดบนดวงจันทร์อย่างสม่ำเสมอ ลิซ่า วัตสัน มอร์แกน ผู้จัดการโครงการ Human Landing System Program ระบุว่าการออกแบบยานลงจอดบนดวงจันทร์ที่แตกต่างกันสองแบบ ด้วยวิธีการที่ต่างกัน จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะล้มเหลว และขับเคลื่อนนวัตกรรม นอกจากนี้ยังลงทุนในความสามารถเชิงพาณิชย์ และส่งเสริมเศรษฐกิจบนดวงจันทร์ สัญญาของ Blue Origin สอดคล้องกับเป้าหมายของ nasa ในการสร้างทางเลือกที่หลากหลาย สำหรับการใช้ประโยชน์จากพื้นผิวบนดวงจันทร์ ลดการพึ่งพาบริษัทเพียงแค่บริษัทเดียว ยานลงจอดบนดวงจันทร์ของ Blue Origin หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Blue Moon ได้รับการออกแบบมาเพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุก ตั้งแต่ยานสำรวจขนาดใหญ่และที่อยู่อาศัย มันสามารถขนส่งน้ำหนักบรรทุกได้ถึงหลายตัน ไปยังพื้นผิวของดวงจันทร์ Blue Origin มีเป้าหมายที่จะพัฒนาส่วนผสมของจรวดที่มีประสิทธิภาพสูง และจัดเก็บได้ ซึ่งรวมถึงไฮโดรเจนเหลว LH2 เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพสำหรับภารกิจสำรวจห้วงอวกาศ สถาปัตยกรรมการออกแบบของบริษัท ยังพิจารณาถึงการใช้ประโยชน์จากน้ำแข็งบนดวงจันทร์ในอนาคต เพื่อผลิตเชื้อเพลิงจรวดบนดวงจันทร์อีกด้วย บริษัท Blue Origin ทำงานอย่างแข็งขันในการพัฒนายานลงจอดบนดวงจันทร์ รวมถึงดำเนินการทดสอบ และเพิ่มการผลิตเครื่องยนต์ BE-7 และเครื่องยนต์จรวดขับดัน บริษัทได้แสดงความก้าวหน้าในการประกอบเครื่องยนต์ และการพัฒนาระบบหัวฉีดเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ BE-7 เป็นเครื่องยนต์สมรรถภาพสูง ที่สามารถสร้างแรงขับดันได้ถึง 40 กิโลนิวตัน หรือ 10,000 ปอนด์ สัญญามูลค่า 3,400 ล้านดอลลาร์ที่มอบให้กับ Blue Origin จะช่วยให้บริษัทสามารถพัฒนายานลงจอดบนดวงจันทร์ต่อไปได้ และมีส่วนร่วมในโครงการ Artemis ของ NASA นับเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญสำหรับ Blue Origin โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่บริษัทได้ฟ้อง NASA ในการเลือกเฉพาะบริษัท SpaceX เพียงบริษัทเดียว โดยในสัญญาฉบับใหม่นี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้แน่ใจว่าจะทำให้เกิดการแข่งขันของทั้งสองบริษัท คุ้มค่าการลงทุน และช่วยสร้างความคืบหน้าในการบรรลุเป้าหมายของ NASA ในการสำรวจดวงจันทร์อย่างยั่งยืน และภารกิจสำรวจดาวอังคารต่อไปอีกในอนาคต